สุดประจิมที่ริมเมยชายแดนระหว่างแม่สอดกับพม่าลวดหนามกั้นชายแดนอยู่ก็คือฝั่งไทย โผล่หน้ามาพ่อค้าแม่ค้ารับขายของกันเท่านั้น แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างเพื่อนบ้านค่ะ เราซื้อขายแลกเปลี่ยนกัน น่ารักดีนะ เราว่าน่ารักดีเป็นที่ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแต่มีที่นี่ค่ะประเทศไทยประเทศไทยใจดี
ตลาดริมเมยอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเดินเลียบข้างแม่น้ำโขงลัดจนสุดตลาดจะเจอตรงนี้รั้วลวดหนามกั้นพรมแดนไทยพม่าแค่เหยียดขาก้าวข้ามไปเนี่ยก็เป็นฝั่งพม่าแล้วบนแคร่นั่นนะคะฝั่งพม่าเขาเอาของมาขายก็ต้องพรมแดนอย่างนี้เลยเราสามารถเอื้อมมือผ่านข้ามพรมแดนไปซื้อของเขารับเงินบาทนะคะมีทั้งอาหารทะเลกุ้งแม่น้ำกุ้งพม่าขนาดใหญ่กิโลละแค่500 บาทน่ากินมากมีของสดของแห้งของทะเลเยอะแยะเต็มไปหมดกุ้งแห้งนี่ซื้อชิมมาแล้วเรียบร้อยอร่อยใช้ได้เลย
มีใครอยากได้เนาะอันนี้ปลากระพงอ่ะ อันนี้เพราะว่าซื้อเพราะแม่ค้านะ
เอามา ชิมตัวดิตัวใหญ่อ่ะ
ใช่ไหม เราอยากได้อะไรเขาก็ขายหมดเราก็เลยซื้อเลยกูก็รู้
อร่อยจ้า เนี่ยชิมดู
นี่
มึงถ่ายรูปกูเดี๋ยวนี้
อีออนถูก border
เด้อควร
ถูกชายแดนข่วนค่ะอีออน
พยายามจะ
ลองชิมดู
ชิมได้เลย ไม่ได้ล้างนะ
ไม่ช่างมันเถอะ
ชิมไหม
ช่างมันเถอะว่ะ
อร่อยไม่ชิมด้วยค่ะ
ของพม่า
นี่ของ
มันไม่เค็ม มันไม่เค็มจริงๆ
ใช่
แล้วทำไมเรา border เรามันเตี้ยจัง
แค่นี้แหละ
มัน non strict นะ
Yes.
นี่รั้วเขตแดนนะคะ ตอนนี้เป็นตลาดฝั่งพม่า โคตรเท่เลยอะเพิ่งรู้ อันนี้คือเราลักซื้อของเราไม่ได้ลักหรอกมันก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอก ป้าเขาเอาของมาขายตรงเขตแดนเลยค่ะ อ๋อ เดี๋ยวไม่เป็นไรกินไม่เป็นนะ กินไม่เป็นอ๋อมาชิมสิ
ไม่ลองไม่รู้ ให้ชิมเฉยๆภาษาพม่าหรือภาษา
มันคืออะไรอ่ะ เขาบอกพุทราพม่า มันกินไม่เป็นอ่ะ กินไม่เป็นอ่ะ จ๋า
อันนั้นออกตอนนี้แหละข้าวประกอบก็ได้กินข้าวต้มก็ได้
อร่อยไหม
ไป
อร่อย
อร่อยอ่ะ
ถุงละ
ที่ไผ่ของพม่า ทำไมถูกจัง
เอ้าพม่าของมันถูก
ตรงนี้เป็นตลาดริมเมยฝั่งไทยมีธนาคารของดังของพม่ามีขนมจากจีนขนมบ๊วยแผ่นที่กินตอนเด็ก ธนาคารของดังจะเป็นสีเขียว ธนาคารรสมะนาวกับธนาคารรส original เป็นรสหรือเป็นกลิ่น เป็นกลิ่น ธนาคารเนี่ยเป็นเคล็ดลับผิวสวยผิวเหลืองของพม่ากันแดดได้ดีจริงๆเลย ช่วงที่เราไปเป็นวันหยุดยาว 6 วัน ตลาดก็เลยเงียบไปนิดนึง พ่อค้าแม่ค้าก็นั่งหาวนั่งหลับ ช่วงนักท่องเที่ยวเยอะ น่าจะคึกคักดีค่ะ มีหยกพม่า ของที่ขายก็จะเป็นของทั่วๆไปอย่างหยกพม่าอย่างเงี้ย ผ้าทอ หยกพม่าก็ไม่ได้ซื้อนะคะ เพราะว่าเลือกไม่เป็น ดูไม่เป็นก็เลยไม่ได้ซื้อมา
ตลาดริมเมยพิกัดอยู่ชิดติดริมแม่น้ำโขงชายแดนไทยพม่าอำเภอแม่สอดจังหวัดตากหาง่ายมากมีที่จอดรถเยอะเลยล่ะค่ะวันธรรมดาก็จะเงียบๆแต่เสาร์อาทิตย์จะคึกคักหน่อย
บิสกิตทุเรียน ผักอบกรอบ สวยเลยแหละ อันนี้สวยนะคะ สวยเลยแหละ หยกแท้